คดีนี้ไปดูเรื่องจี้จี้ที่คนโดนจี้ไม่ขำ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง มีประชาชนแจ้งมาในศูนย์วิทยุตำรวจว่ามีเหตุสามีภรรยาทะเลาะกัน
คุณตำรวจได้รับแจ้งเมียคลุ้มคลั่งครับจับผัวเป็นตัวประกันจะปาดคอผัวซะให้ได้นะโอ้โหเกลี้ยกล่อมอะไรก็ไม่ได้เลยครับเมียนี่คลั่งมากใครก็เอาไม่อยู่
นี่ เราจะยืนดูอยู่นี่เหรอ
ก็ไม่รู้จะทำไงวะนี่เกลี้ยกล่อมก็แล้วหลอกล่อก็แล้วไม่ได้เรื่องสักอย่างเลยอะ
ชาร์จเลยไหมพี่ชาร์จเลยไหม
เฮ้ยไม่ได้ดิถ้าชาร์จตัวประกันเป็นอะไรไปอะมันจะยิ่งไปกันใหญ่
โอ้ตายแล้วถ้าพี่ไม่ทำอะไรมันก็ไปกันใหญ่อยู่ดี
เอา
จะทำไงดีวะเนี่ย
ยังไงยังไงยังไง อะใครอะ
จะกลัวทำไม
เฮ้ย
ง่ายๆ
อะไรเอาคนบ้าแถวนั้นดิโอ้ยไม่เอานะอย่ามาบ้าซ้ำซ้อนนะวุ่นวายนะตอนนี้ตึงเครียดจะแย่แล้วไปไปอย่าเพิ่งมาบ้าไป
เฮ้ยเอ็งอย่างเงียบปากไปเลยไม่ช่วยแล้วอย่าขวาง
ช่วยช่วยช่วย
อะฮะ
เอ็งจะช่วยไง
อะไร
นี่ไงนี่ไง ลูกน้องลูกน้องมานี่ไอ้หนูนี่ไงลูกน้องผมน่ะ
ฮะ
เอาลูกน้องทำไมฮะเด็กเนี่ยโอ้ยตาบ้าเอามาทำไมเนี่ยฮะยุ่งไปใหญ่ละเดี๋ยวตาผัวก็ตายกันพอดีเฮ้ย
นี่ลูกน้องเองเหรอ
แต่เป็นลูกแท้ของไอ้สองผัวเมียได้ไง
ฮะ
ฮะ
แล้วจะช่วยไง
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยวดูไอ้หนูเอ็งหิวข้าวใช่ไหม ไปเลยไปตะโกนบอกพ่อแม่เองเลยว่าเอ็งอะหิวข้าวไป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 
โอ้ยอย่าผลักอย่าผลักเขามีมีดนะเฮ้ย
มึงเนี่ยเอ้ย
หยุดทะเลาะกันได้ยังหนูหิวข้าว
นิ่งเลยเฮ้ย
แม่ไปทำกับข้าวให้หนูกินหน่อยหนูหิว
เนี่ยมีดตกแล้วเฮ้ย
โห ลูกแม่
เอา โอ้ยดราม่าซะงั้น
พ่อ อุ้มลูกสิ
เฮ้ยได้เรื่องเว้ย
เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กินนะลูกนะอยากกินอะไรลูก
เอา
โอ้โห สำเร็จไหมเฮ้ย
ก็แค่เนี้ย
เออ
เอาตะคนบ้า
เก่ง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 สุดยอด โอ้
แน่นอนแน่นอน
ลูกหิวข้าวเหรอลูก โอ้เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กินนะ พ่อมึง
เฮ้ยแกนี่มันอัจฉริยะทางไกลเกลี่ยนะเนี่ยโอ้ยจิตวิทยาสูงลิบเลยเพลงต้องมาแล้ว
ไปแล้ว
ลูกรักดังแก้วตา แม่รักเพียงชีวา ภัยร้ายกลายกลับมา ทุ่มชีวาแลกเอ่ย
แค่นี้ทำไม่ได้
โอ้โห ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่เนาะ
เอายอมมันวะ
รู้ด้วยความรักของแม่ไม่มีอะไรมาใหญ่กว่าเลยครับกระทั่งความคลุ้มคลั่งยังนิ่งเลยดู ลูกบอกหิวข้าวคำเดียวที่โกรธนะที่โมโหที่คลั่งหายวับเลยก็รักลูกกันนะโอเคแกเก่งตาบ้าแกเก่ง
มีอาการมึนเมาทั้งคู่ภรรยามีอาการคลุ้มคลั่งจับสามีเป็นตัวประกันแล้วก็เอามีดจ่อคอสามีเกลี้ยกล่อมให้วางมีดก็ไม่ยอมวางทำร้ายสามีตลอดเวลาเลยจนลูกมาบอกพ่อกับแม่ว่าพ่อกับแม่หยุดทะเลาะกันได้แล้วหนูหิวข้าวทำกับข้าวให้หนูกินบ้างเมียก็ยอมเอามีดวางเลยทั้งคู่ก็หยุดทะเลาะกันแล้วก็เข้าไปอุ้มลูกแล้วก็หยุดทะเลาะกันด้วยดี
ถือว่าจบสวย ต้องยกนิ้วให้คุณตำรวจเลย คิดเก่งจริงๆ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่องหยุดตีกันเพราะลูก